สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ สาวกโตโยต้าไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าเรามีรุ่นพิเศษนะคะ ที่หายากนะคะ แต่วันนี้นะคะเราหามาได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ได้ตัวรถสีขาวหลังคาดำนะคะ และยังได้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติดูแลเข้าสู่ตลอดทุกระยะนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมนะคะพรีวิวภายนอกภายในกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว 2.8 TRD Sportivo นะคะ รุ่นท็อปสุดขับ 4 นะคะ มาในปี 2017 กันเลยนะคะ และราคาวันนี้นะคะ ราคาพิเศษมากค่ะ วันนี้นะคะเราเอามาเสนอขายเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่เพียง 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และของแถมนะคะบอกเลยว่าร้านเรานะคะ แน่นๆจุกๆแน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ น้ำมันเต็มถังนะคะ กล้องบันทึกให้ 1 เครื่อง และเรายังมีนะคะ บริการหลังการขายรับการเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรกันไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยชมคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ว่าฟังก์ชันนะคะและนะคะออปชันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จูนจะพามาชมพามารีวิวกันเลยนะคะ เข้ามาเลยนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นนี้เลยนะคะ โฉมนะคะกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และยังมีนี่เลยค่ะยี่ห้อนะคะ หรือโลโก้นะคะ แบรนด์ของโตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะ เฉพาะนะคะรุ่นนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED แล้วนั่นเองค่ะ แล้วยังมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่งนะคะสเกิร์ตนะคะ สีดำตัดกับสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว TRD นะคะ สีขาวนะคะเป็นสีที่ขายดีและหายากนะคะ แต่วันนี้นะคะเราได้มาแล้วนะคะ เป็นตัวรถสีขาวนะคะ ตัดกับหลังคาสีดำนะคะ หรือหลังคา black top นั่นเอง ตรงรุ่นตรงสเปคจากโรงงานเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ จัดได้ล้อแม็กนะคะ สีดำนะคะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตรงรุ่นนะคะเป็นแม็กนะคะของ TRD จากโรงงานเลยนะคะ และคันนี้นะคะยังได้ยางใหม่นะคะ ปี 2023 แล้วนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างแล้วนั่นเองค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ สีสันสวยงามนะคะ สีเรียบร้อยนะคะ มีชายบันไดสีดำนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และยังใส่นี่เลยค่ะกันรอยมือจับนะคะ เป็นลายเทปล่านะคะ ลวดลายสวยงามแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ได้ดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อค่ะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว TRD นั่นเองค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED เต็มระบบเลยนะคะ และยังมีนะคะคำว่า Fortuner นะคะ เป็นสีนะคะโครเมียมนะคะ คาดกลางแบบนี้สีสันสวยงามนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ มีตัวอักษรนูนะคะคำว่า TRD Sportivo นะคะ Sigma 4 นะคะ หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะจูนลืมบอกไปเลยนะคะ ยังได้เลขทะเบียนสวย 3 ตัวด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เลขทะเบียนสวย 594 นะคะ ให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ และรุ่นท็อปสุดนะคะ ที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่เลยได้ฝาท้ายนะคะ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ เริ่มมาจากคานด้านท้ายกันก่อนเลยค่ะ คานด้านท้ายนะคะร่องน้ำนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยน็อตนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับแน่นอนค่ะ ที่ร้านเรานะคะ รับกันเรื่องตัวโครงสร้างอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ให้ 100% นะคะ และสำหรับด้านในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแดงนะคะ เฉพาะรุ่น TRD เท่านั้นนะคะ และที่ร้านเรานะคะ เรายังใส่พรมเข้ารูปนะคะ อย่างดีนะคะ ให้รอบคัน อันนี้เป็นของใหม่นะคะ ที่ทางร้านใส่ให้นะคะรถ SUV ในร้านนะคะ เราเน้นย้ำว่าเราจะใส่พรมเข้ารูปให้นะคะ เพราะจะทำนะคะให้รถสวยนะคะรถขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับออปชันด้านในจะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวจูนพาไปชมกันเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ถึงจะเป็นรถปี 2017 นะคะ แต่สภาพนี้ยังดีและใหม่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจนะคะ ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ เป็นระบบปุ่มพุชสตาร์ทเพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่มแค่นี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่องนะคะ 2,800 ซีซีนะคะ เครื่องของเขาเนี่ยอึดถึกทนแน่นอนนะคะ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยค่ะ เบาะด้านข้างนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแดงนะคะ อันนี้นะคะ เฉพาะรุ่น TRD เท่านั้นนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ตกแต่งด้วยหนังสีแดงนะคะ สเปคนะคะของ TRD บอกเลยว่าสวยมาก และได้ลำโพงนะคะของ JBL ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ และในส่วนนะคะของหน้าจอนะคะ คันนี้นะคะจะได้เครื่องเล่นนะคะลำโพงนะคะ หน้าจอของ JBL ด้วยนะคะ อันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าจออันนี้นะคะ ลูกเล่นมีอะไรให้บ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ระบบนำทางหรือ Navigator มาให้แล้วนะคะ ออปชันทั่วไปนะคะ มาตรฐานทั่วไปก็มีมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะ FM AM เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ทั้งหมดเลยนะคะแอร์นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแอร์แบบออโต้แล้วนั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถนะคะเลือกความเย็นนะคะ จากด้านล่างได้เลยนะคะ และสำหรับรุ่นท็อปสุดนะคะที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือระบบช่วยในการขับขี่นั่นเองค่ะนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดขับ4นะคะ ลูกค้านะคะสามารถนะคะเลือกความต้องการนะคะ การขับขี่บนท้องถนนได้จากตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น H2 นะคะ H4 นะคะ หรือ L4 นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเลือกนะคะตามบนท้องถนนสภาพถนนได้เลยค่ะ และในส่วนของหัวเกียร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ ลวดลายการตกแต่งตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ มีทั้งนะคะ Econ Mode นะคะ และ Power Mode มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และเลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้ไปเพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลเข้าศูนย์นะคะ ตลอดทุกระยะเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ จูนแจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ เขาจะไม่มีนะคะ Book Service แล้วนะคะเขาจะเป็นออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่นะคะ Cruise Control มาให้แล้วนะคะ เกียร์ Paddle Shift นะคะ ได้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และยังได้ระบบปุ่ม Push Start แล้วนั่นเองค่ะ และในส่วนของคู่มือนะคะ การใช้งานรถคันนี้อยู่นะคะ คู่มือการใช้งานระบบนำทางนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิคการใช้รถอย่างถูกวิธีนะคะ คันนี้นะคะ เราจะใส่ไว้ให้ที่เกรหน้ารถนะคะ ทุกคันนะคะ และสำหรับนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ แต่ห้องผู้โดยสารนะคะใหม่มากค่ะ ทั้งแถว 2 นะคะ แถว 3 นะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ จูนบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะพร้อมใช้งานมากๆ ให้ดูเลยนะคะ แถว 3 นะคะ เหมือนไม่มีการใช้งานเลยก็ว่าได้ค่ะ เบาะนะคะ ทุกตัวยังแน่นยังตึงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และที่ร้านนะคะ เรายังใส่พรมเข้ารูปนะคะ อย่างดีนะคะ ให้ทั่วห้องผู้โดยสารเลยก็ว่าได้นะคะ นี่เวลาพับเบาะนะคะ ก็จะดีดไปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆ นี่แค่นี้เองค่ะ และสำหรับนะคะคันนี้นะคะยังมีนะคะที่ติดตั้งคาร์ซีทนะคะ ให้ด้วยนะคะสำหรับนะคะบ้านไหนนะคะที่มีลูกเล็กนะคะ ก็นะคะตอบโจทย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยก็ว่าได้นะคะ และสำหรับนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะฝ้าเพดานต่างๆนะคะ ไม่มีริ้วนะคะ ไม่มีเปื้อนเลยนะคะ คันนี้นะคะสะอาดมากๆนะคะ และกลิ่นนะคะยังหอมด้วยนะคะ ลูกค้าได้ไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยนะคะ คุณภาพดีแน่นอนนะคะ และนะคะเดี๋ยวจูนจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้า และโปรโมชั่นของแถมกันค่ะ เริ่มมาจากคานด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ของ Toyota ดูง่ายค่ะ คานด้านหน้านะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ครบนะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีมากๆนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ตัวของ Fortuner คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่องเนี่ย 2,800 ซีซีนะคะ จูนบอกเลยนะคะ เหยียบสนุกนะคะ เหยียบดีแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่กินน้ำมันด้วยนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ไม่มีคราบนะคะ สนิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆนี่เลยค่ะ ลูกค้านะคะเห็นคันนี้นะคะ ต้องรีบต้องไวนะคะ เพราะว่านะคะคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะหายากมากๆเลยนะคะ ในตลาดเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะเราได้เข้ามา 1 คันสดๆร้อนๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Toyota Fortuner นะคะ 2.8 TRD Sportivo นะคะ Sigma 4 หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ปี 2017 แล้วนั่นเองค่ะ ราคาวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะ เรามาเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้าเลยนะคะ วันนี้นะคะเราขายเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเราพิเศษมากเราฟรีค่าโอนนะคะ ฟรี VAT ให้ และของแถมอื่นๆ เยอะมากๆเลยนะคะ หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะคะ คันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนอยู่เพียง 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดได้ถึง 7 ปี หรือ 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะเข้ามาชมคันนี้คันจริงที่ร้านนะคะ หรือคันอื่นๆที่ร้านนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion Car นะคะรถมือ 2 เป็นภาษาไทย เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ มาไม่ถูกก็สามารถโทรเข้ามาได้เลย เพราะร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่นะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลย หรือลูกค้าที่เห็นคลิปนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องทำยังไงนะคะ ก็สามารถนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะเรานะคะมีไฟแนนซ์บริการถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วยังไม่สะดวกมารับรถนะคะ แต่ทางร้านนะคะ มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าแน่นอนค่ะ ใครเห็นคลิปนี้จูนบอกเลยนะคะ ต้องรีบตัดสินใจเพราะคันนี้ไปไวมาไวแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆเข้ามานะคะ และวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ